สวัสดีครับ ผมนายวันชัย ป่าโมกข์นะครับผมเลขที่ สี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำโปรแกรมคำนวณตัวเลขนะครับ ในโปรแกรมที่มีชื่อว่า Visual Basic นะครับผม ก่อนอื่นเราก็ไปดูหน้าตาโปรแกรมกันเลยก่อนนะครับ หน้าตาโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับผม จากนั้นเราจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ กดเข้าไปที่ New Project ครับผม แล้วก็ Windows Form ครับ จากนั้นเราจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผม อ่า แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะให้ไปดูก่อนนะครับผมว่าโปรแกรมนี้ที่เราจะทำมันจะรันออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลย ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองกดรันดู อันนี้คือที่ผมดีไซน์ไว้นะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องสอง คำนวณครับ นี่คำนวณทั้งสี่ช่องจะออกมาตามนี้นะครับผม แล้วก็ดูกันนะครับว่าตรงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือปุ่มเคลียร์นะครับผม นี่นะครับ เวลาเรากดแล้วปุ่มที่เราใส่กดตัวเลขที่เราใส่นะครับ กับผลลัพธ์มันจะหายไปนะครับผม อันนี้คือปุ่มปิดโปรแกรมนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมที่จะทำจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะมาดีไซน์หน้าโปรแกรมกันนะครับผม ว่าทำแบบไหนกันบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ ช่องแรก ผมขอใช้เป็น label ครับผม ใช้เป็น label นะครับ เพื่ออันนี้เป็นชื่อหน้ากรอบนะครับผม เราก็ใส่ไปทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อที่ตรงนี้นะครับผม text นะครับ กดไปเลยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นตัวเลขที่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมขอตั้งเป็นตัวเลขที่สองครับผม นี่ครับ ต่อไปเราก็จะมาดูการเปลี่ยนไซส์กันนะครับผม ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาเลย นี่ฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป ผมขอใช้เป็นสิบสองแล้วกันครับผม เพื่อให้ขนาดมันพอดีกันนะครับ ต่อไปนะครับผม เราจะมาดูใส่อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนฟอนต์เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาสร้างกรอบอีกสองกรอบนะครับ เพื่อเป็นเอาไว้เป็นกรอบใส่ค่าตัวเลขเพื่อคำนวณนะครับผม เราจะมาใช้เป็น text box ครับ แบบนี้นะครับผม ลากมาไว้เลยสองตัวนะครับ อ่า เราจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาใส่ปุ่มกดข้างล่างกันนะครับผม เป็นปุ่ม button ปุ่มนี้นะครับ เราก็ลากออกมาเลยครับ สามตัวครับ นะครับ ขอก๊อปแล้วกันครับผม ต่อไปแล้วก็จะมาเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อที่เดิมครับผม เลื่อนมาตรงนี้ครับ มาที่ตรง text ครับ ผมขอตั้งเป็น ตกลงครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมขอตั้งเป็น ยกเลิกนะครับผม นี่ตั้งเป็นปิดนะครับ นี่นะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับผม และต่อไปตรงฟอนต์นะครับผม ถ้ามันจะเล็กไปก็เข้าไปเปลี่ยนนะครับ ที่เดิมนะครับ ตรง font size ตรงนี้นะครับผม อ่า ต่อไปผมจะมาสอน ทำอีกสี่ สี่ช่องข้างล่างนะครับผม อันแรกเลยแล้วก็ใช้ label มาครับ label มาวางเลยสี่อันครับผม สี่อันนะครับ วางเรียงไปเลยสี่อัน นี่เกินครับผม แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ที่เดิมนะครับผม ตรงเทคนะครับ ตรงนี้ผมขอตั้งเป็น บวกครับผม อ่า ช่องบวกนะครับ นี้ตั้งเป็นลบครับผม ลบ อันนี้ตั้งเป็นคูณนะครับ อันนี้ตั้งเป็นหารนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาสร้าง ช่องผลลัพธ์นะครับ ช่องผลลัพธ์ตรงนี้เราต้องใช้ label นะครับผม นี่นะครับ label เอามาเลยสี่ช่องนะครับผม นี่นะครับสี่ช่อง แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมา ใส่สีพื้นหลังกันนะครับผม เพื่อให้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ นี่นะครับ back color ตรงนี้นะครับ ผมขอตั้งเป็นสีเขียวนะครับผม เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ custom นะครับ ทำสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ อ่า แล้วต่อไปนะครับ เราก็จะมา ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรง auto size ตรงนี้นะครับผม auto size นะครับ ตรงนี้นะครับ ธรรมดามันจะอยู่เป็น true นะครับผม ตรงนี้คือถ้าเราไม่ตั้งค่ามันนะครับ คือกรอบเราจะขยายไม่ได้นะครับผม มันจะ เป็นอัตโนมัติของมันแค่นี้นะครับผม เราก็มาปรับให้มันเป็น false ครับ เพื่อที่จะให้มัน ขยายได้ตามต้องการที่เราทำนะครับ ก็ตั้งเป็น false ให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ดึงมาครับ นี่นะครับ ตั้งเป็นฟอยหมดเลยนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเอา ตัวภาษาอังกฤษตัวหนังสือตัวนี้ออกนะครับผม เพื่อจะให้มันเป็นกรอบว่างนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ text ตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ลบออกไปเลยครับ ทั้งสี่ช่องเลยครับผม ลบออกไปเลย อย่างนี้นะครับ เราจะได้หน้าต่างโปรแกรมแบบนี้ออกมาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็จะมาใส่ ชื่อของกรอบ พวกนี้กันนะครับผม กรอบหลักๆที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนเลยนะครับผม จะมีอยู่ทั้งหมดสองกรอบนี้ครับกับสี่กรอบล่างครับ ตรงนี้คืออะไรครับที่ต้องเปลี่ยนคือ พอเวลาเราไปใส่โค้ดคำนวณนะครับผม เพื่อที่จะให้ตรงนี้กรอกค่าได้นะครับผม และข้างล่าง ต้องใส่โค้ดเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาตั้งสี่ช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่โค้ดกันนะครับผม ว่ามันมีวิธีการใส่โค้ดยังไงนะครับผม อ่า จากนั้น เราเข้าไปที่ปุ่มแรกเลยครับ ปุ่มตกลงครับ ปุ่มนี้ แล้วก็ <coughs> ประกาศตัวแปรก่อนเลยครับผม dim ผมขอตั้งเป็น a b c แล้วกันครับผม นี่นะครับ as integer นะครับผม นี่ครับ อันนี้ผมประกาศตัวแปรแบบเป็นจำนวนเต็มนะครับผม ใส่จุดทศนิยมไม่ได้นะครับ อันนี้ a เท่ากับ นี่นะครับที่ผมบอกที่เปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้กัน ให้เป็น num หนึ่งนะครับ หรือ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ก็ได้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนชื่อกันตรง ตรงนี้ครับผม ตรง name นะครับ ผมขอตั้งเป็น num หนึ่งแล้วกันครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเป็น num สองนะครับผม นี่นะครับ จากนั้น จากนั้นเราก็จะมาใส่โค้ดกันนะครับผม สักครู่นะครับ อ่า นั้นก็จะมาใส่โค้ดกันครับ a เท่ากับ num หนึ่ง dot text ครับผม นี่ครับ อันนี้ b เท่ากับ num สอง dot text ครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ครับ เพื่อกรอกค่าได้นะครับผม อ่า จากนั้น เราก็ลองไปรันดูครับผม นี่นะครับ จะใส่ค่าได้นะครับผม แต่เรายังคำนวณไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่ใส่โค้ด ต่อไป เรามาดูใส่โค้ดกันนะครับผม อันนี้ c เท่ากับ a บวก b นะครับผม อ่า แล้วก็ตรงนี้กรอบข้างล่างสี่กรอบนะครับผม ผมขอตั้งเป็น answer นะครับผม answer หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ตั้งข้างบนที่เก่าเลยครับ นี่ครับ ผมขอตั้งเป็น answer หนึ่งนะครับผม อันนี้ผมขอตั้งเป็น answer สองครับผม อันนี้ผมขอตั้งเป็น answer สาม ไล่เรียงกันลงมาเลยนะครับ answer สี่ครับผม เราจะได้ชื่อของกรอบนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ answer หนึ่งนะครับผม dot text ครับ อ่า เท่ากับ c แบบนี้นะครับ ต่อไป a เท่ากับ num หนึ่ง dot text นะครับผม นี่นะครับ b เท่ากับ num หนึ่ง dot text นะครับผม num สองครับผมพูดผิดครับ num สอง dot text นะครับ อ่า ได้แบบนี้นะครับ ต่อไป แล้วก็มาใส่ c เท่ากับ a ลบ b นะครับผม อันนี้เราต้องตั้งเป็นลบนะครับ เพราะว่าบวกเราทำไปแล้วนะครับผม จากนั้นอันต่อไปครับ ก็ทำคล้ายๆเหมือนอันนี้เลยครับ แค่เปลี่ยน answer หนึ่ง ตรงนี้เป็น answer สองครับ แล้วก็เปลี่ยนจากลบเป็นเครื่องหมายอื่นนะครับผม แล้วก็ก๊อปมาเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสองครับผม ตรงนี้เป็นสองครับ จากลบตรงนี้เป็นคูณครับผม อ่า แล้วก็ใส่เหมือนเดิมครับ เป็นจากหนึ่งตรงนี้เป็นสามครับผม จากคูณตรงนี้เป็นหารครับ หลังจากนั้นจะได้แบบนี้นะครับผม ข้างล่าง answer answer สี่นะครับ นี่นะครับ dot text เท่ากับ c นะครับผม จากนั้นเราจะได้โค้ดปุ่มคำนวณอย่างเสร็จสมบูรณ์อันแรกแล้วนะครับผมแล้วเราจะมาลองดูนะครับ ว่ามันจะคำนวณให้เราถูกหรือเปล่านะครับ กด เอฟ ห้า รันไปเลยนะครับ สิบห้านะครับผม นี่นะครับ มันจะคำได้คำนวณตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาใส่ปุ่มเคลียร์กันนะครับผม หรือปุ่มยกเลิกนะครับ เราจะมาดูกันว่าโค้ดมันมีอะไรกันบ้างนะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ num หนึ่ง dot text ครับผม เท่ากับ double quote นะครับ เพื่อจะให้มันเป็นค่าว่างนะครับผม ต่อไป num สองครับผม dot text ครับ เท่ากับ double quote ครับ เหมือนเดิมครับผม อันนี้ เราใส่สองช่องนี้เพื่อลบตรงนี้ออกเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่สี่ช่องลบตรงนี้ออกเหมือนกันนะครับผม เราก็ตั้งไปเลย answer หนึ่ง นี่นะครับ dot text เท่ากับ double quote นะครับ แบบนี้นะครับ ทำตั้งแบบนี้สี่ช่องเลยนะครับผม นี่นะครับ ตั้งแบบนี้สี่ช่องไปเลย นี่ครับผม อ่า จากนั้นเราจะได้นะครับ ต่อไปครับ เราจะมาตั้ง num ตรงนี้นะครับ num หนึ่ง dot focus นะครับผม num หนึ่ง dot focus ตรงนี้คืออะไรนะครับผม เราจะมาดูกันนะครับว่า เครื่องหมาย cursor ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่มันกระพริบตรงนี้นะครับผม นี่พอเวลาเรา run นะครับ พอเราใส่ค่า แล้วเราเคลียร์ค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ cursor มันมาอยู่ข้างบนนี้อัตโนมัตินะครับ เพื่อเราไม่ต้องกดคลิกแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า จากนั้นเราจะมาดูโค้ดปุ่มที่สามนะครับ โค้ดนี้คือเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับ โค้ดปุ่มที่สามนะครับ ก็ง่ายๆครับผม โค้ดไม่ยากครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้ามาเลย ก็พิมพ์ว่าโค้ดครับผม อันนี้นะครับ จากนั้นแค่นี้ครับผม เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปลองเช็คกันดูนะครับว่าเราจะรันออกมาได้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เอฟ ห้า ครับผม อ่า สิบห้า ครับผม นี่นะครับ ตรงครับผม ปุ่มเคลียร์ครับ ได้ครับผม มี cursor ด้วย ต่อไปยกเลิกครับ หรือออกจากโปรแกรมไปเลยครับผม นี่นะครับ เราจะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับผม อ่า โปรแกรมของเราก็เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ